จงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึง
อืม
หมายความว่ายังไงพระอาจารย์ช่วยอธิบายได้ไหมครับ
จงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึงก็หมายความว่า ถ้าคุณเป็นคนเก่ง
ครับ
นะหรือคุณมีความฝัน
อืม
จงนำพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แดดส่องถึง
ครับ
ก็หมายความว่าจงนำตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนเห็นคุณค่าของเรา
ครับอืม
มีคนพร้อมที่จะผลักดันเรามีคนพร้อมที่จะให้โอกาสเรา นี่แหละคือความหมายของคำว่าจงอยู่ในที่ที่แดดส่องถึง
ครับ
ลูกเป็นคนเก่งลูกเป็นคนดีแต่ลูกไปอยู่ผิดที่
ครับ
ไปอยู่ผิดทาง
อืม
ไม่เพียงแต่ไม่มีใครเห็นคุณค่า
ครับ
ยิ่งเก่งขึ้นมาเท่าไหร่ยิ่งนำอันตรายมาสู่ตัวเองเป็นคนเก่งแต่ไปอยู่ท่ามกลางคนอิจฉา
ครับ ครับ
รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงล่ะ
อืม ใช่ แย่ไปกว่าเดิม
ยิ่งเก่งยิ่งอันตรายยิ่งเก่งยิ่งถูกขัดขวาง
ครับ ครับ
ดังนั้นอย่าไปเสียเวลากับที่ที่คนไม่เห็นคุณค่าของเรา
ครับอืม
อย่าไปเสียเวลาอยู่ในที่ที่คนจ้องจะทำลายเรา
ครับ
อย่าลืมว่าลูกมีชีวิตเดียว
ครับอืม
นะจงใช้ชีวิตเดียวของลูกนี้ให้เจิดจรัสแล้วให้เปล่งประกายที่ไหนที่เราอยู่แล้วไม่มีใคร
ครับ